ค่ะคลิปนี้จะมาเชื่อมให้เขาเป็นวงกลมนะคะ แถวแรกให้เขาเป็นวงกลมนะคะเมื่อเราได้ขนาดรอบอกเราแล้วก็จะเชื่อมให้เขาเป็นวงกลมรอบตัวเรานะคะอันนี้เป็นจุดจะขึ้นแถวใหม่นะคะก็คือเราก็ เชื่อมตรงกลางให้เขา อยู่ตรงกลางหลักแบบนี้แล้วเราขึ้นโซ่3นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ทำ F 3ตัวนะคะลงใน ช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่5 2 3 4 5นะคะ ก็มา X ลงตรงช่องนี้ แล้วก็โซ่3 X ลงช่องนี้นะคะ จุดนี้จะเริ่มเชื่อมเป็นจุดแรกเลยนะคะก็คือโซ่2นะคะ แล้วก็หยิบดอก หันด้านผิดชนกันนะคะ ก็คือเราจะต่อมุมนี้กับมุมนี้นะคะเพราะตรงนี้มัน2มุมนี้ที่เหลือก็เอาไว้ตรงนี้2มุมเพื่อที่จะต่อดอกอื่นนะคะเราจะต่อมุมบน ก็คือตรงนี้เลยนะคะตรงช่องโซ่5นะคะ เชื่อมต่อแล้วก็โซ่อีก2นะคะแล้วก็กลับมาดอกด้านหน้านะคะจิ้มลงไป ช่องถัดไปโซ่1ไปเชื่อมดอกด้านหลัง ช่องที่เป็นโซ่3นะคะ โซ่1มาเชื่อมดอกฝั่งด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วตรงนี้จะต้องทำโซ่2ค่ะโซ่2กลับมาเชื่อมดอกด้านหลังนะคะ โซ่2ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้ง ทำ F ลงในช่องนี้นะคะ3ตัวนะคะ1 2 3โซ่2นะคะกลับไปเชื่อมที่ดอกด้านหลังตรงนี้นะคะ โซ่2ค่ะ กลับมาดอกด้านหน้าก็คือจุดแรกก็คือช่องนี้เลยนะคะ โซ่1ค่ะกลับไปดอกด้านหลังนะคะ ช่องที่เป็นโซ่3นะคะ โซ่1กลับมาค่ะ อีกลงตรงช่องนี้นะคะ แล้วโซ่2นะคะ กลับไปช่องที่เป็นโซ่5ฝั่งนี้นะคะ โซ่2ค่ะ กลับมา ตรงนี้เลยนะคะ แล้วโซ่3นะคะ ก็มาจิ้มลงหลักนี้นะคะ แล้วก็โซ่5 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้งทำ F 3หลักลงไปที่ช่องนี้นะคะ ตัวที่1 2นะคะ 3แล้วก็โซ่5อีกทีนะคะ1 2 3 4 5 X ลงช่องนี้นะคะ โซ่3ค่ะ X ลงช่องถัดไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5 X ลงช่องถัดไปนะคะ โซ่3 1 2 3ค่ะตรงมุมนี้เรายังไม่ต่อนะคะเราจะมาต่อเชื่อมต่อมุมข้างบนนี้นะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งทำ F 3หลักลงในช่องเดิมนะคะช่องนี้ แบบนี้นะคะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะแล้วก็ มา X ลงตรงนี้นะคะ โซ่3ค่ะ1 2 3 X ลงถัดมานะคะ ตรงจุดนี้เราจะต่อแล้วนะคะก็คือขึ้นโซ่2ก็หยิบงานอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วก็หมุนงานให้เขา อย่าให้เขาบิดนะคะ ก็คือ ด้านผิดชนกันนะคะก็คือ เราจะเหลือไว้1มุมแล้วเราจะต่อ2มุมนี้นะคะก็คือเชื่อมต่อตรงนี้ ตรงจุดที่เป็นโซ่5นะคะ แล้วโซ่2ค่ะแล้วก็กลับมา ดอกตรงนี้นะคะ โซ่1กลับไปเชื่อมดอกด้านหลังค่ะ โซ่1กลับมาดอกด้านหน้านะคะ แล้วโซ่2นะคะกลับไปเชื่อมจุดด้านหลังนะคะตรงนี้ โซ่2ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้ง กลับมาทำ F ที่ดอกด้านหน้า3ขานะคะ3หลักนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่2ค่ะ กลับไปเชื่อมที่ดอกด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ โซ่2ค่ะกลับมาดอกด้านหน้าก็คือมาตรงนี้เลยนะคะช่องนี้เลยนะคะ โซ่1กลับไปดอกด้านหลังนะคะลงไปที่ช่องโซ่3นะคะ โซ่1ค่ะกลับมาที่ดอก ฝั่งทางนี้นะคะด้านหน้าเราก็คือตรงนี้ แล้วขึ้นโซ่2เชื่อมกับ ช่องที่เป็นโซ่5นะคะ โซ่2อีกทีนะคะแล้วก็กลับมาดอกด้านหน้า แล้วโซ่3ค่ะ1 2 3ลงตรงนี้นะคะ แล้วโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งทำ F 3หลักลงในช่องเดิมนะคะ และโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะ เอกลงตรงนี้นะคะ โซ่3 1 2 3ลงตรงนี้ค่ะ โซ่5 1 2 3 4 5นะคะ ลงถัดไปนะคะ โซ่3ค่ะ เอกลงช่องสุดท้ายนะคะ ก็ปิดงานจบด้วยการขึ้นโซ่5นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ นับไปโซ่ที่4นะคะก็จิ้มลงไปโซ่ที่4ดึงผ่านมาเลยนะคะแล้วก็ ปิดงานนะคะเราก็จะ ตัดไหมได้เลย เราก็จะได้วงกลมขนาดรอบอกที่เราต้องการที่เราใส่ได้นะคะ ตรงนี้ ของหนิงใช้ตัวนี้หนิงใช้อยู่ที่ หน้า5หลัง5นะคะได้10ดอก อกได้ประมาณ38นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูตอน ขึ้นแขนตรงนี้นะคะ มาเข้าแขนกันตรงนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อการเชื่อมแขนเข้าแขนนะคะ มาถึงตรงจุดนี้แล้วหนิงก็ขึ้นโซ่2 1 2แล้วก็พันหัวเข็มนะคะมาเชื่อมลง ตรงนี้นะคะดึงให้เขาอยู่ตรงกึ่งกลางเนาะจุดเริ่มต้นนะคะแล้วขึ้นโซ่4ค่ะ1 2 3 4นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งทำ F ลง ช่องเดิมจำนวน3หลักนะคะ ค่ะพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ไป โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะมา X ลงตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็โซ่3อีกทีหนึ่งนะคะ ก็มา X ลงช่องถัดมาก่อนนะคะ ตรงจุดนี้เราจะเชื่อมนะคะก็คือขึ้นโซ่2เราก็จับชิ้นงานมานะคะก็คือเอา ชิ้นบนก็คือมันจะเหลือจุดเชื่อมอยู่ตรงนี้นะคะ จุดเชื่อมจุดตรงนี้1จุดแล้วก็จะเชื่อมตรงนี้นะคะตรงกลางนี้อีก1จุดนะคะเดี๋ยวเราก็คือเชื่อมจุดนี้เลยจุดโซ่5ตรงนี้นะคะ เชื่อมแล้วก็ทำโซ่2นะคะแล้วก็กลับมาดอกด้านหน้าก็ X ลงไปตรงนี้เลยนะคะ โซ่1กลับไปดอกด้านหลังนะคะ X ลงช่องที่เป็นโซ่3โซ่1กลับมาดอกด้านหน้านะคะตรงนี้ โซ่2ค่ะ กลับไปดอกด้านหลังนะคะตรงนี้นะคะ โซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งกลับมาทำ F ช่องนี้อีก3หลักนะคะ3ขา พันหัวเข็ม2ครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่ง โซ่2นะคะ กลับมาเชื่อมดอกด้านหลังนะคะ ตรงนี้ โซ่2ค่ะ กลับมาดอกด้านหน้านะคะลงช่องนี้นะคะ โซ่1ค่ะกลับไปดอกด้านหลังนะคะ ลงในช่องที่เป็นโซ่3นะคะ แล้วโซ่1ค่ะกลับมาดอกด้านหน้านะคะลงช่องนี้ โซ่2ค่ะ กลับไปจุดเชื่อมก็คือจุดที่เราเชื่อมก็คือตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ เห็นไหมคะมันจะมีว่างอยู่1กับว่างอยู่มุมนี้ให้เราต่อตรงกลางนี้นะคะ โซ่2ค่ะกลับมาดอกด้านหน้านะคะ ค่ะตรงนี้เราจะเชื่อมแค่นี้นะคะแล้วเราก็ถักให้เต็มดอกเลยค่ะก็คือโซ่3ลงช่องนี้ปกตินะคะแล้วก็ทำปกติถัดมาเลยค่ะ1 2 3 4 5โซ่5พันหัวเข็ม2ครั้งลงตรงนี้ 3F นะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะ X ลงไปช่องนี้ โซ่3 X ลงช่องถัดไปนะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5 X ลงช่องถัดไปนะคะ โซ่3 1 2 3 X ลง ช่องถัดไป เหมือนเดิมค่ะโซ่5 2 3 4 5นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ทำ F 3หลักในช่องนี้นะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ X ลง หลักนี้ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆถักวนมาจนจบดอกเลยนะคะทำเหมือนเดิมจนจบดอกจนมาถึงตรงนี้เลยนะคะเชื่อมต่อตรงจุดนี้เลยนะคะจุดที่เป็น เราขึ้นโซ่4ที่เป็นช่องนี้นะคะ นี่นะคะถักไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อแขนอีกฝั่งหนึ่งนะคะคือทำเหมือนดอกนี้นะคะเดี๋ยวจะต่อฝั่งนี้ให้ดูอีกดอกหนึ่งนะคะ พอเราทำ ดอกสุดท้ายตรงนี้ปุ๊บให้เราโซ่2นะคะ ให้เราโซ่2แล้วก็มา x ลง1 2 3 4หลักที่4นะคะ ดึงอย่างนี้นะคะแล้วก็ ขึ้นโซ่2พันหัวเข็ม1ครั้งมาเชื่อมลงหลักนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงให้อยู่ตรงกึ่งกลางแบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่4ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ทำ F 3หลักลงในช่องนี้ก่อนนะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะลงตรง ช่องนี้นะคะ โซ่3ค่ะ1 2 3ตรงช่องถัดมานะคะ ตรงจุดนี้เราจะเริ่มเชื่อมนะคะขึ้นโซ่2ค่ะ แล้วเรา อันนี้กลีบที่เราต่อขึ้นมานะคะให้เราจับมุมนี้เลยค่ะมุมที่เราต่อ ไว้ตรงนี้นะคะ ให้เราอยู่ตรงมุมนี้นะคะเขาจะมีนี่1คู่นี่1คู่แล้วก็ตรงนี้อีก1คู่ให้เราต่อตรงกลางนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อตรงกลาง แล้วก็โซ่2ค่ะ1 2มาเอ็กลง ดอกนี้นะคะดอกที่เราถืออยู่ โซ่1ค่ะกลับไปดอก ด้านหลังนะคะ ดอกนี้ไม่เกี่ยวนะคะเราจะถือไว้ฝั่งนี้ละดอกด้านหลังก็คือมาเชื่อมต่อตรงโซ่3ฝั่งนี้นะคะ โซ่1กลับมาข้างหน้าค่ะ แล้วก็โซ่2นะคะ กลับไปดอกด้านหลัง โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้ง มาทำ F ลงตรงจุดนี้3ครั้งนะคะ โซ่2ค่ะ1 2กลับไปดอกด้านหลังตรงนี้นะคะ1 2โซ่2กลับมาดอกด้านหน้าค่ะฝั่งนี้จิ้มลงหลักแรกตรงนี้นะคะ โซ่1กลับไปเชื่อมดอกตรงที่ทำไว้ 3x นะคะไว้3โซ่นะคะ โซ่1กลับมาช่องนี้นะคะ และทำโซ่2ค่ะ โซ่2นะคะ กลับไปเชื่อมตรงช่องที่เป็นโซ่5นี้ไว้นะคะ กับโซ่2กลับมาค่ะ กลับมาหลักถัดมานะคะ แล้วโซ่3ถักวนจนจบดอกเลยค่ะถักวนปกติเหมือนเดิมจนจบดอกเลยนะคะ1 2 3 4 5โซ่5พันหัวเข็ม2ครั้งทำ F ลงตรงนี้นะคะ 1 2 3นะคะแล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5 X ลงช่องถัดไปค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3 X ลงช่องถัดไปนะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5 X ลงช่องถัดไปค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3 X ลงช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 3 4 5นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ทำ F ลง3หลัก ในช่องเดิมนะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5 X ลงช่องถัดมานะคะ X ลงช่องแรกเลย แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่3 1 2 3 X ลงช่องถัดมา โซ่5 3 4 5 X ลงช่องถัดมาค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3 X ลงช่องนี้นะคะ แล้วขึ้นโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะ ทำ F ลงช่องนี้อีก3หลัก โซ่5นะคะ1 2 3 4 5นะคะ X ลงช่องนี้นะคะช่องแรก โซ่3ค่ะ1 1 2 3 X ลงช่องถัดมานะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5 X ลงช่องถัดมาโซ่3นะคะ1 2 3 X ลงช่องถัดมาค่ะ ขึ้นโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งทำ F 3หลักลงในช่องนี้นะคะ โซ่5 1 2 3 4 5 4 5นะคะ X ลง ช่องนี้โซ่3 X ลงค่ะโซ่5 X ลงช่องถัดมาโซ่3ค่ะ1 2 3 X ลง ช่องนี้แล้วก็ปิดงานด้วยการขึ้นโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะ นับไปโซ่ที่4 1 2 3 1 2 3โซ่ที่4นะคะแล้วก็เชื่อมปิดงานค่ะ แบบนี้นะคะตัด เลยนะคะ เราก็จะได้ แขนขึ้นแขนแบบนี้ไว้นะคะ คือดอกบนและดอกล่างนะคะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆต่อให้เป็นวงแขนขนาดที่เราใส่ได้นะคะหนิงใช้ตัวนี้5ดอกนะหนิงจะต่ออีกนี้อีกคู่หนึ่งแล้วก็ต่อ อีกดอกหนึ่งข้างบนนะคะก็จะได้5ดอก รอบวงแขนอันนี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันดอกที่เป็นดอกใต้ท้องแขนตรงนี้นะคะตรงใต้ท้องแขนเชื่อมตรงนี้นะคะ